แต่คำพูดที่สามีสวนมา กับเราคือ
ทำไมไม่ตายตายไปเลยฮะทำให้ชีวิตกูยุ่งยากขึ้นอีก
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้วชาแนล ในวันนี้ป้าแก้วจะมา เล่าเรื่องราวของป้าแก้วนะคะกับอดีตสามี คือไม่ได้พาดพิงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขานะ คือจะมา แชร์ประสบการณ์แล้วอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับทุกๆคนที่ เกิดเหตุการณ์อย่างป้าแก้วขึ้น อย่าทำแบบป้าแก้วนะคะ คือเรื่องนี้ ขอตั้งหัวข้อเรื่องนะคะว่าครั้งหนึ่งฉันเกือบฆ่าตัวตายเพราะสามีนอกใจ มานั่งนึกย้อนกลับไปเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะคะตอนที่เพิ่งแต่งงานใหม่ๆกับ อดีตสามีนะคะชีวิตแต่งงานของลูกผู้ผู้หญิงเรานะคะไม่มีใครหรอกที่คิดว่าความรักมันจะต้องมีอุปสรรค หรือมีปัญหาคือรู้แค่ว่าอยู่กับสามีเป็นเมียที่ดีสามีไปทำงานนอกบ้านเราดูแลลูกอยู่ที่บ้านนะคะ มันก็จะเป็นชีวิตก็จะวนลูปแบบนี้เรื่อยมา และนะคะป้าแก้วไม่เคยคิดว่าชีวิตคู่จะต้องมีปัญหาเข้ามา และเมื่อมีปัญหาเข้ามาความคาดหวังและการไม่คิดไม่คาดฝัน มันก็เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คิดเลยไม่ได้เตรียมการไว้ไม่ได้ระแวดระวัง มันก็เกิดขึ้นนะคะเมื่อรู้ว่า สามีสุดที่รักนอกใจและจับได้เราจับได้นะคะ ไปมีคนอื่นและ หลงคนอื่นรักคนอื่นมากกว่าเราแค่คนใหม่มากกว่าเรา เราจะแตะต้องจะว่าอะไรคนใหม่ไม่ได้เลยนะคะเหมือนเราผิดที่ ที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะ มันเป็นอะไรที่ความรู้สึกปนเปกันไปนะคะตอนนั้นทั้งรักทั้งแค้นทั้งขายหน้าทั้งอับอายที่ผัวนอกใจไปยกย่องคนอื่นนะคะ แล้วเหมือนเราเป็นคนผิดทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่มันไปนอกใจเรา แต่ เขาทำท่าทีโกรธโมโหโวยวายเหมือน เป็นความผิดพลาดเป็นความผิดของเราที่ ผลักดันให้เขาไปมีผู้หญิงคนใหม่เฮ้ยเฮ้ยนะคะ รู้สึกว่าตอนนั้น มันยังไงล่ะความรู้สึกสับสนปนเปทั้งโมโหทั้งสารพัดนะคะก็อย่างที่ว่านะสังคมบ้านเรา ถ้าผู้ชายเป็นมีไปมีเป็น ขอโทษค่ะถ้าผู้ชายนะคะมีเมียน้อยหรือมีผู้หญิงอื่น เฮ้ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องโวยวายผู้หญิงอย่าโวยวายนะคะก็แค่ผัวไปมีผู้หญิงคนอื่นมันจะตายอะไรกันนักกันหนาเขาไม่ได้มาฆ่ามาแกล้งเราสักหน่อยนะคะ ป้าแก้วนำเรื่องนี้ไป ปรึกษาไปบอกกับ แม่ของอดีตสามีแล้วก็ญาติพี่น้องของเขา เขาบอกว่า มันก็เป็นเรื่องปกติอย่าตีโพยตีพายไปเลยเดี๋ยวมันก็เบื่อ เอา คือในตอนนั้นหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่ได้นะคะจะบอกพ่อแม่ก็ เกรงใจท่านนะคะ คือคุณรู้ไหมว่าคนที่โดนหักหักหักหลังคนที่โดนนอกใจมันคิดกลับกันไม่มีใครที่ไหนหรอกที่จะทนเห็นผัวของตัวเองไป มีเอ่อไปอีออกับคนอื่นไปยกย่องผู้หญิงคนอื่น เราพูดอะไรทำอะไรก็ดูเหมือนเป็นนางมารร้ายเป็นคนเลวในสายตาของสามีไปหมดแบบนี้ลองคิดเล่นๆนะคะคือถ้าในทางกลับกันถ้าสมมุติว่าเรามีผู้ชายคนอื่นบ้างล่ะ มันจะคิดยังไง มันจะดิ้นพล่านมันจะ เจ็บปวดมันจะเจ็บช้ำมันจะเป็นเหมือนเราไหมนะคะ ส่วนใหญ่จะคิดว่ามันต่างกันนะคะเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันต่างกันผู้หญิงกับผู้ชายมันต่างกันผู้ชายมีผู้หญิงได้แต่ถ้าผู้หญิงทำอ่ะมันเลวเลวตรงไหน ก็คือการนอกใจคู่นะคะมันเลวตรงไหนมันเป็นการเหยียด เป็นการกด เพศนะคะให้ผู้หญิงทำทำผิดเหมือนเป็นการผิดแต่ผู้ชายทำอะไรไม่ผิดนะคะ หรือ นะคะ ผู้ชายมันเป็นคนแต่ผู้หญิงคือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องทนและรองรับทุกอย่างรองรับอารมณ์ของสามีที่จะต้องเก็บปากเอาไว้กินข้าวอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอคะ นะ หลังจากที่ป้าแก้วรู้ว่าสามีของตัวเองไปมีคนอื่นมันก็คิดไม่ตกนะคิดไปนั่งคิดวนลูป ต่างๆนานานะคะก็ไม่รู้หาทางออกไม่ได้คือ คือตอนนั้น คำว่าอยากฆ่าตัวตายมันไม่อยู่ในสมองเลยนะคะเพียงแต่ว่าเฮ้ยอยากอยากพักว่ะอยากหยุดอยากหยุดความความคิดแบบนี้อยากสต็อปแบบนี้อยาก อยากนอนหลับทำยังไงก็ได้หลับแล้วไม่ต้องตื่นขึ้นมาเลยไม่ต้องมารับรู้ความเจ็บปวดอะไรนะคะ ทีนี้ป้าแก้วก็เหลือบไปเห็นเอ่อเหล้านะคะในตู้โชว์แล้วก็ เห็นกระปุก ยาพารานะคะ คือ มัน ตอนนั้นคิดไม่ได้นะคือแค่อยากอยากนอนหลับกูไม่อยากตื่นไม่อยากรับรู้คือไม่อยากเจ็บปวดไม่อยากคิดอะไรแล้วไม่คือตอนนั้นไม่สนใจไม่คิดถึงเรื่องอะไรเลยนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆหยิบยาพารามาเข้าปากนะคะกินน้ำตามกินเหล้าตามนะคะ แล้วก็จะทำอย่างเงี้ยไปไปกินไปนั่นไปกินไปนั่นไปนะคะ ทีนี้ มันก็ ช็อตนะคะ คือจอดับจอดับไปเลย มารู้สึกตัวอีกทีก็คือเสียง อึกทึกคึกโครมอลหม่านเหมือนเหมือนคนวุ่นวายอะไร ในตอนนั้นนี่กูฝันเหรออะไรอย่างนี้เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นนะคะ ดูวุ่นวายเสียงดังไปหมดจะลืมตาก็ลืมไม่ขึ้นนะคะ ได้ยินพวกเขาคุยอะไรกันแต่มันมันเหมือนกับฝันฝันลอยลอยหลับหลับตื่นตื่นนะคะ แล้วก็จอดับไปอีกรอบหนึ่ง นะคะ แล้วทีนี้มารู้ตัวอีกที อ่าเดาว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลเพราะเพราะว่าโรงพยาบาลมันจะมีกลิ่นเฉพาะ กลิ่นเฉพาะตัวนะคะมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมัน แล้วก็ได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งเสียงเหล็กกระทบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เสียง ผู้หญิงผู้ชายคุยกันนะคะ ทีนี้ผู้ชายได้ยินเสียงผู้ชายบอกว่างานที่โรงพยาบาลก็ล้นมือแล้วยังมีพวกสิ้นคิดมาทำให้ยุ่งยากวุ่นวายอีกน่าจะตายตายไปเลยนะคะ อันนี้เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ บอกด้วยว่าอยู่ในไม่อยากบอกนะคะอยู่ในจังหวัดไหนตอนนั้นคืออยากลุกขึ้นไปถีบหน้าไอ้คนที่พูดเอ๊ะมันด่าเราหรือเปล่าเอ้ยถ้ามันด่ากูเนี่ย เดี๋ยวจะจัดการเอ๊ะแล้วว่ากูฝันคือตอนนั้นความคิดวนลูปอยู่แบบเนี้ยนะคะ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ลืมตาไม่ขึ้นก็มันมัน ร่างกายมันมันเหมือน เหมือนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคือมันทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียง ผู้หญิงนะคะบอกว่าหุบปากไปเลยคนเขามีความทุกข์เขามีปัญหาถ้าไม่มีปัญหาใครจะมาอยากทำแบบนี้เรามีหน้าที่ช่วยชีวิตคนไม่ใช่มาซ้ำเติมถ้าไม่พอใจก็ลาออกไปไม่ต้องมาทำตรงนี้นะคะตอนนั้นป้าแก้วก็นึกขอบคุณเสียงผู้หญิงคนนั้นนะคะแต่เมื่อมานั่งนึกนึกย้อนตัวเอง คือมานั่งทบทบทวนนะคะตอนนั้นกำลังกำลังเรียงลำดับนะคะทบทวนเหตุการณ์ เฮ้ยหรือว่าไอ้ที่กูกินไปเหมือนกูฆ่าตัวตายวะ เฮ้ยแล้วนี่โรงพยาบาลแสดงว่าหนักอยู่นะ ก็น่าสมน้ำหน้านะ คือสมตอนนั้นรู้สึกสมเพชตัวเองและสมน้ำหน้าตัวเองนะคะ จากนั้นความเจ็บปวดมันก็เริ่มขึ้นใครว่าการทำแบบเนี้ย เอ่อการฆ่าตัวตายตายแล้วมันก็จบนะคะแต่ถ้ามันไม่ตายล่ะมันก็ไม่จบใช่ไหม ใครที่เคยผ่านกระบวนการล้างท้องมาแล้วมันจะโคตรทรมานเลยนะคะและเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากจะกลับไปโดนล้างท้องอีกแน่นอนนะคะ ขั้นตอนการล้างท้องของเราก็เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น นะคะ ลืมตาไม่ขึ้นหูได้ยินอะไรเสียงโอลหม่านก็ อะไรก็ไม่รู้นะคะแล้ว มันก็เจ็บที่จมูกนะคะแล้วก็บอกกลืนกลืนกลืนลงไปโอ้โหเจ็บแสบมันแสบแบบ แสบมากๆแล้วนะคะกว่าจะ ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยมันมันจะลงไปได้นะคะ เจ็บแสบไปหมด จากนั้นเขาก็เหมือนจะเอาน้ำเกลือมาล้าง คืออันนี้ป้าแก้วไปไปอ่าน อ่านค้นดูนะคะ ว่าขั้นตอนการเป็นไง มันก็คือเอาน้ำเกลือเอาน้ำอะไรไม่รู้แล้วก็ราดใส่นะคะไอ้แล้วก็พยายามเอาไอ้ที่เรากินเข้าไปทั้งหมดให้ออกมานะคะ ทีนี้หลังจากจากนั้น ป้าแก้วก็มารู้สึกอีกทีหนึ่งอยู่ในห้องแล้วนะคะ อยู่บนเตียงอยู่ในห้องเป็นสายอะไรก็ไม่รู้นะคะมันอยู่ในหมูกจมูกแล้วก็แสบมาก คืออยากจะเอามันออกโคตรทรมานเลยนะ ตื่นขึ้นมาก็เห็นหน้าผัวรักนะคะ คือกำลังจะยิ้มให้กำลังจะถาม แต่คำพูดที่สามีสวนมา กับเราคือ
ทำไมไม่ตายตายไปเลยฮะทำให้ชีวิตกูยุ่งยากขึ้นอีก
อึ้ง อึ้งมากนะคะ ตอนนั้นรู้สึกโคตรซาบซึ้งผัวเลย ที่ผัวมีความรักให้คือน้ำตา น้ำตามันไหลเลยนะคะ คิดไม่ออกคิดอะไรไม่ออกจากวินาที บอกตัวเองจากวินาทีนี้ต่อไป ความรักที่มีให้ไอ้ผู้ชายคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ย มันไม่มีอีกต่อไปแล้ว ต่อไปนี้ก็คือหน้าที่แล้วก็รอวันที่จะออกไปจากชีวิตมันนะคะ ออก คือตอนนั้นป้าแก้วไม่ได้แค้นนะคะ แต่แต่ว่าคือกูจะออกไปจากชีวิตมันแล้วให้มันจำไปจนตายเลยนะ นับจากวันนั้นมาใจเราที่มีให้กับสามีมันหมดไป หมดไปเลยจริงๆนะคะ มันไม่เหลืออะไรเลย คือเหลือแต่ความว่างเปล่าไม่รู้สึกอะไรเลย คือความรู้สึกตอนนั้นคือ ต่อให้มันมีคนใหม่ ต่อให้มันเอาผู้หญิงใหม่เข้ามาต่อ ให้มันไม่หาเลี้ยงไม่ดูแลเราต่อให้มันดิ้นตายต่อหน้า หรือจะไป ขึ้น ช้างลงมาที่ไหน เราก็ไม่ใส่ใจนะคะ บอกตัวเองว่าต่อไปนี้เราต้องรักตัวเองให้มากๆ รักพ่อแม่ รักลูกของเราให้มากๆนะคะ แล้วจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อลูกแล้วก็เพื่อพ่อแม่ของเรา ดังนั้นนะคะ ป้าแก้วเลยอยากจะฝากเรื่องนี้เอาไว้ เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับใครๆหลายๆคนที่คิดว่าตัวเองจะอยู่ไม่ได้ถ้าขาดผัวนะคะ ถ้าอกหักถ้าโดนนอกใจให้รู้จักรักตัวเองให้มากๆ อย่าทำร้ายตัวเองนะคะ ถ้าจะทำร้ายใครสักคนหนึ่ง ให้ไปลงที่ มันดีกว่านะคะ อย่าทำตัวเอง หรือไม่ก็ ปล่อยให้มันเป็นเวรเป็นกรรมนะคะ เดินออกมาจากชีวิตมันเลย ถึงแม้มันจะไม่ง่าย ถึงมันจะต้องใช้เวลาเราก็ต้องทนนะคะ คิดเสียว่าเป็นกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้เรามานั่งชดใช้กรรมกันจนกว่าจะหมดกรรมต่อกันนะคะ ถ้าคิดแบบนี้เราจะสบายใจขึ้น ผู้ชายก็แค่คนคนหนึ่งที่เกิดมาบนโลกนี้ แล้วก็มาเจอกันกับเรา แต่พ่อแม่คือคนที่เลี้ยงดู รักเรามากที่สุดนะคะ เราจะต้องคิดถึงความรู้สึกของท่านสองคนให้มากที่สุด และถ้าเราไม่รู้จักที่จะรักตัวเราเอง แล้วใครที่ไหนมันจะมารักเราขนาดเราเรายังจะคิดทำลายชีวิตเราเลย แล้วใครล่ะคะ จะให้ใครหน้าไหนที่เป็นคนอื่นมันจะมารักเราจริงไหมคะ เรื่องนี้มันผ่านมานาน แต่มันก็ทำให้เราจำนะคะจำแล้วเก็บไว้เป็นบทเรียน ตัวเองเป็นคนที่ไม่อาฆาตใครแต่จำทุกเม็ดบอกได้เลยป้าแก้วจำทุกเม็ดแล้วก็จะรอดูจุดจบของมันนะคะ ทุกวันนี้ชีวิตป้าแก้ว มีสามีใหม่ นะคะเจอกับผู้ชายที่แสนดี ไม่รวยนะแต่แสนดีมากเอาอกเอาใจ อยู่ด้วยกันกับ ลุงเนี่ยสิบกว่าปีไม่เคยทะเลาะกันเลยนอกจากเป็นเรื่องงี่เง่าหยุมหยิมที่ป้าแก้ว สร้างมันขึ้นมาเองนะคะ อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่เจอทางตันเหมือนป้าแก้วอยากบอกว่าอย่าทำเหมือนป้าแก้วนะคะแค่ผู้ชายเลวๆคนหนึ่งที่มันไม่รักเราแล้วแต่เรายังมีค่ามีคนที่รักเรามากรออยู่เช่นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงญาติพี่น้องดังนั้น กับอีแค่มนุษย์เฮียเฮียตัวเดียวที่ไม่รักเราทำไมเราจะต้องสิ้นหวัง ถึงขนาดทำร้ายตัวเองขนาดนั้น นะคะ โชคดี ที่ตอนนั้นป้าแก้วไม่เป็นไรแต่ตามที่อ่านข่าวของคนอื่นๆพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้โชคดีเหมือนป้าแก้ว ดังนั้นแล้วรักตัวเองนะคะขอย้ำรักตัวเองให้มากกว่ารักคนอื่นและต้องรักให้เป็นด้วยนะคะเอาล่ะค่ะป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ